ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับไอ้เหี้ยตกใจ <laughs> เอาเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพากันเด็กๆแก๊งๆนี้นะครับไปกินปลากระพงอีกแล้วที่เพชรบุรีแต่อันนี้เป็นอีกเจ้าหนึ่งนะเป็นหาดเจ้าสำราญเดี๋ยวเราไปดูกันว่า มีอะไรบ้างแล้วเราจะสั่งอะไรกันบ้างนะครับแล้วรสชาติเป็นไงเดี๋ยวรีวิวให้ฟังดูแต่ตอนนี้บรรยากาศการขับขี่อาจจะไม่ได้ถ่ายนะเพราะว่าไม่ได้เอานี่ไม่ได้ตัวติดกล้องมานะครับก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารดีกว่าไป อ่ะเราถึงแล้วนะครัวชายเลบุฟเฟ่ปลากระพงอ่ะมันก็รีบเดินไงเกิน นะ นี่บรรยากาศด้านในเป็นไง ติดริมเรด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรกินนะ บรรยากาศประมาณนี้นะบรรยากาศดีนะศูนย์เราเคยมาแล้ววันนี้เรามากันเองเพราะว่าเราไม่ได้มากับศูนย์เนาะ ไม่ได้มีเวลา <laughs> ช่วงนั้นวันนี้ก็เลยมากันเองดูร้อนนะ แต่ดูเหมือนจะเล่นน้ำได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ฝั่งนู้นตกปลากันอยู่ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นไหมกล้องมันจะโฟกัสปะ นี่โอ้โหตกปลากันอยู่นะเห็นนะ ตกปลาอยู่เลย นะ บรรยากาศดีมากๆครับเดี๋ยวเราไปร้านกาแฟเดิมไม่ต้องรีวิวแล้วร้านกาแฟเดิมเราไม่ไม่รีวิวแล้วเดี๋ยวเรา ค่อยไปอีกทีนึงแล้วกันนะครับเราไม่รีวิวร้านกาแฟเดิมแล้วเรามาที่นี่แล้วกันนะครับ อ่ะอันนี้มีชื่อหาดด้วยชื่อว่าหาดหัวตาล น่าจะเป็นช่วงนั้นหรือเปล่าเลยเป็นหาดหัวตาล นะครับ จะบอกว่า ฟ้าฝนมืดเมื่อกี้ตอนขามาเจอฝนด้วยนะครับเล็กๆน้อยๆไม่ได้เยอะไม่ได้อะไรตรงนู้นมีอะไรนะ ทุกคนมีตรงนู้นเลยเห็นไหม อ๋อฝั่งนี้เป็นร้านกาแฟแล้วก็ หลายอย่างนะครับไป เดี๋ยวขอไป รับประทานดีกว่าเดี๋ยวเราไปอินเสิร์ตรูปกันว่า อาหารมีอะไรเดี๋ยวไปดูอินเสิร์ตรูปภาพแล้วกันนะครับ
ขี่ขี่อาสามคันนี้เลยไปสารคามมา
ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่โมเดิร์นบีชแต่เป็นอีกมุมหนึ่งนู่นโมเดิร์นบีชอยู่นู่นเราไม่เคยมาตรงนี้พอน้ำมันลดเนี่ยโมเดิร์นบีชแล้วน้ำมันลดอ่ะพอลดปุ๊บมันมีทางเดินเห็นปะ เห็นปะ มีทางเดินเฉยเลยแล้วโมเดิร์นบีชอยู่นู่นโอ้โห ดูดิ ทุกคนอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย แต่เราอยู่ฝั่งนี้ สุดยอด ตรงนี้ลึกนะ ตรงนี้น้ำลึก ไม่เคยมาฝั่งนี้เลยเว้ยของ Modern Beach น้ำมันแห้งอ่ะ เดี๋ยวไปเดินไหมอ่ะเดี๋ยวผมดู location การเดิน เฮ้ยตื่นเต้นนะเว้ย เพราะว่าเราไม่ใช่เด็กแถวนี้ มาเที่ยวแล้วคือพอเจอแบบนี้แล้วแบบว่า เออแม่งเดินเล่นได้เว้ย ไปเดี๋ยวเราไปเดินดูกัน แต่ต้องระวังนะครับ เพราะว่าดูดิ คุณดูหินดิ โคตรน่ากลัว อันนี้น่าจะลงได้เนาะ ถ้าลงตรงนี้มัน slope ไป ค่อยๆลงด้วยนะ เมื่อกี้ผมขึ้นมาผมยังลำบากขึ้นเลยนะครับ ฮึบฮึบอ่ะ เราลงดูป๊บป้าบเขาให้โอ้โหลึกนะ นี่คือน้ำ นี่จุ่มน้ำโชว์ไปทีป้าบเขาให้เป็นไง ตรงนี้น้ำจะขึ้นเบาๆ อ่ะ เราเดินเลาะหาดกันเลย โอ้โห ทุกคนเราไม่เคยเห็นแบบนี้เลยที่น้ำลดดูดิ จริง ๆ มันไม่ลดขนาดนี้นะเว้ย แล้วแม่งลด เออ เจ๋งว่ะ นี่นี่นี่โอ้โห ผมชอบตรงนี้มาก ใครมีความรู้บอกหน่อยดิแม่ผมชอบเรียกว่าตะวนนะแบบนี้ที่เป็นแอ่งของน้ำอะครับ แม่ผมชอบเรียกว่าตะวนแล้วแบบว่า เอ้ย เอาเด็กเล่นต้องเล่นตามตะวนอะไรอย่างเงี้ย ลึกไหม น้ำใสนะ สมัยก่อนที่อยู่หัวหินเนี่ยเขาจะมีแบบเนี้ยเป็นอ่างแอ่งเล็ก ๆ แบบนี้ครับ แล้วก็เขาจับชาวประมงจับฉลามได้ เขาเอาฉลามมามาเล่น มาว่ายเล่นแถว แถวประมาณนี้ดูดิ ผมชอบ feel น้ำไหลๆอย่างเงี้ยนะ ดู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 อาจจะไร้สาระนิดนึงแต่วันนี้เรานานทีออกมาผจญภัยนะครับเดี๋ยวนี้ข้ามมาแล้ว นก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 เห็นนกไหมทุกคน แดดร้อนมากนะครับ ก็เดี๋ยวเราขอพักผ่อนที่นี่เป็นที่สุดท้ายในการออกทริปวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อของฝากตามแม่ต่างๆแล้วกันนะครับ ก็ฝากประมาณนี้แล้วกันนะครับกับการมาเที่ยวโอ้ว้าวแมงกะพรุนเต็มเลยทุกคน นี่แมงกะพรุน โอ้โหน่ากินไหมตุงลุงตุงลุงตุงลุงห้ามใช้มือนะ อันตรายมากนะครับ แมงกะพรุนอย่าใช้มือจับนะครับ มันอันตราย นี่นกเต็มเลย ก็ขอจบคลิปนี้ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กับ Modern Beach อีกแล้วเราเรามาบ่อยมากกับ Modern Beach อะไรอย่างเงี้ยครับ เราจะมาบ่อยมากเป็นเหมือนเป็นที่พักสุดท้ายในการกินกาแฟ แล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพละกันอ่ะสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละกันคลิปไม่ได้ยาวอะไรมาก มันเป็นการเที่ยวแบบชิลๆจริง ๆ อยากมา อยากมาอยากมาบอกไว้เลยนะครับผม ไปแล้วเจอกันคลิปหน้ามีอะไรเดี๋ยวดูกัน อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้กราบสวัสดีทุกท่านครับ ไป